ยศยศเยอะยศน้อยแต่เต็ม ขึ้นอีกแล้วอ่ะ อยู่อยู่บางแสนเนี่ย
วางดันนะ
เดี๋ยวกันหลังให้
เติมเติม
ไป ไปเลยเดี๋ยวกันหลังให้ โอ้ย บีบัก
เอาไว้
เฮ้ยเฮ้ยพี่ตีเอาไอ้นี่มา
โอ้โห
ยังยังกับคนรู้ดีอ่ะ บอกได้เลย
อะไรอย่างเบาเลย คุณโดนแค่นี้เป็นทหารนะ คนในเรื่องที่ทุกคนเลยแม่ คุณเดินอะไรทำไม่มา เฮ้ยรู้นี่ไงวะ เราเป็นที่ไหนกัน
พี่ตีมัน มันมันชอบอยู่บักอ่ะ
เนี่ยดูดิสองมันยิงเลยนะ
มันมันรู้ดีเกินไปป่ะ
ดูเนี่ย
นี่นี่หนูนี่คิดไปเองเหรอ
มาเปิดดักเลย
โอ้ติด เฮ้ย
ใจอ่ะเขารู้ดีอย่างนี้
รู้ดีไปแล้ว
ปาระเบิดด่ากูเลยครับ ร้อนอะไร
All right, let's move out.
ลองตอนนี้คนเลยอ่ะ
โหยิ่งกระตุกอยู่พลอย
ทุกคนเราวิ่งไปต้อนเลยว่าแต่ว่าต้อนอ่ะต้อนอ่ะ
เอามา
เอากับพี่วิ่งมาต้อนนี้
ซ่อนเนาะ แล้วพี่เนทอยู่ไหนอ่ะ เออพี่เนทเข้าตรงนั้นปะ ไอ้แทนมาพี่โอ๊ต อุ้ย อุ้ย ดูดิ พี่ระวังหัวนะ เอ๊ะ พี่เนทไปแล้วไปแล้วไปขวาแล้วพี่เนท พี่ระวังหัวนะเว้ยเขียวแล้วเกินวะ เมื่อกี้มันยืนมองกำแพงอะ ไอตัว ดับเบิลยู เค อะที่หนูยิงหัวแตกอะ มันยืนมองกำแพง เวลา ตรงตรง ตรงพี่เนทปะ เฮ้ยดูดีว่ะ ก็พ่อเข้าไม่ได้เหรอ เข้าไม่ได้เหรอ ฮะ กินที่นู่นเหรอ อืม
Okay, let's go.
เนี่ยเนี่ยพี่โอ๊ตมันยืนอยู่อย่างเงี้ยเมื่อกี้ เนี่ย
สวย
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ต พี่โอ๊ต พี่โอ๊ตว่ามันโปรไหม เนี่ยเนี่ยพี่โอ๊ตมาหาหนูดิ
โอ้ยมีแล้วน่ะมีแล้วน่ะ
อะไรว่าระเบิดสูตรหนูลงตึบตึบตึบไม่ลงเลย สามแยก สวย
All right, let's move out.
พี่ตีเอาปืนพกมาให้มั่งดิโม่อะ
โอ้กันรัว
Okay, let's go.
เอาเอาโม่มามั่งดิอยู่นี่ บอกให้เอาโม่มามั่ง
เดี๋ยวมันก็เปิดมันรู้ว่าเราจะติดมันเนี่ยเดี๋ยวมันก็เปิดพอเราทำได้อะ
ฮะ
เดี๋ยวดูเถอะเดี๋ยวแม่งก็เปิด
ไม่โดนอ่ะ ระเบิดวนโดน เอาอีกลูก เผื่อ ไม่โดน ไอแท่นไอแท่น พี่ติวัดดิ ไม่ต้องละ
โอ๊ตไปแล้วโอ๊ต
Headshot.
บัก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  โอ้โห บัก สวย
ติดโปรแล้วมั้งไอ้เหี้ย
ประเดินแบน พอย เออพี่เนทเดี๋ยวมันก็เปิดหรอก
Headshot.
ดูเหมือนว่ามันกากกว่าเมื่อกี้เยอะเลยอะ มีมีว่าพี่ตี เออมันเปิดโปรแล้ว แล้วคิดเล่นกระตุกซะด้วยสิ บนไหม เปิดให้ อ้าวเหลือตัวเดียวอ่ะ เพิ่งจะรู้อ่ะเนี่ย
เขากวาดให้หมด แล้ว
All right, let's move out.
มันเพิ่งจะเห็น ไม่เอาแล้วพลอยกระตุก ไม่เอาแล้ว พี่ตียาวอ่ะ
นี่ก็ไอ้สัตว์ ยิง
เพื่อชัยชนะ
สวย ขอชนะหน่อยขอชนะหน่อย
บีกับสามแยก
ไอ้ตีไอ้ตีลงสามแยกไอ้ตีลงเอแท่นได้แล้ว ผมเสียบดิ ผมกันหลังให้ไอ้ตีหน่อย กันโดดกันโดดกันโดด รู้มันจะรู้ดีไหมไอ้เหี้ย
เพียวเลือดเหลือเท่าไหร่ อยู่ไหนวะน่ะ
ผมวิ่งเลยผมวิ่งเลยผมวิ่งไปบน มาแล้วผม แยก สวย นั่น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  เยี่ยม สวย
Win.
สวยมากครับ